ฉันบอกโรงพยาบาลอย่าเต๋อไว้แล้ว ไปเถอะ อาจารย์โจ ขอบคุณสำหรับการสอนและการช่วยเหลือที่ผ่านมานะคะ มันทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย คือว่า อาจารย์โจ เย็นนี้ฉันเลี้ยงข้าวนะคะ ไม่ต้อง เลิกงานแล้วก็กลับไปซะ ค่ะ ค่ะ คุณเศรษฐีนี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่คะ กลับบ้านพ่อตากับแม่ยายน่ะ เพิ่งกลับไปเองไม่ใช่เหรอคะ ไม่อยากกลับเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ ให้ฉันอยู่ทุกวันยังได้ แต่ฉันกลัวคุณกับตัวเล็กจะไม่ชิน ตัวเล็กกับเสื้อหลุนชอบที่นั่นมาก เธอไม่ต้องอยู่คฤหาสน์หรือเรือนใหญ่เหมือนคนอื่นก็ได้ ถ้าอยากกลับไปค้างบ้านเมื่อไหร่ ก็ไปได้ตลอด ขอบคุณนะคะคุณเศรษฐี คุณทุกอย่างที่คุณทำมันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จักความอยู่เรื่อยเลย เธอก็ไม่รู้จักความหรอก เป็นตัวของตัวเองก็พอ ค่ะค่ะ บ้านตระกูลจิน รู้อะไรอยู่หรอคะแม่ จะมาก็ให้ซุ้มให้เสียงหน่อยไม่ได้หรือไง ไม่ได้ค่ะ แม่ ทำไมว่างดูรูปสมัยก่อนล่ะ ฉันอยากดูอะไรต้องรายงานแกด้วยเหรอ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง หนูก็แค่สงสัย จริงสิ แม่สามีฝากหนูเอาของขวัญมาให้แม่ด้วย หนูเกือบลืมไปเลย ทำไมถึงไม่รู้จักเกรงใจเขาบ้าง เด็กคนนี้คงไม่ใช่ว่าแม่ยายให้มาก็รับไว้หรอกนะ หนูปฏิเสธอยู่นะคะ แล้วค่อยรับมา แกคงคิดว่ามันยุ่งยากที่จะปฏิเสธ เดิมทีก็อยากจะรับมาเลยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่ปิดบังคุณแม่แสนสวยและชาญฉลาดได้จริงๆ นี่ค่ะ ของนี้มันแพงเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก คุณแม่ นี่เป็นน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่ของผม รับไว้เถอะครับ พอพวกท่านรู้วันเกิดคุณแม่ ก็ดุผมกับเย่ๆใหญ่เลย ที่ไม่ได้บอกพวกท่าน ถ้าแค่กำไลวงเดียวคุณแม่ยังรับไม่ได้ พวกท่านต้องเสียใจแน่ๆ ใช่ค่ะ แม่ กำไลหยกวงนี้เหมาะกับแม่มากๆเลย ถ้าแม่ใส่ชุดกี่เพ้าคู่กับกำไลหยกนี้ แค่ลองคิดภาพก็รู้แล้วว่าต้องสวยมากแน่ๆ เพราะจะต้องไปไหนไม่รอด เพราะหลงเสน่ห์แม่แน่นอน พวกลูกนี่ งั้นพรุ่งนี้ฉันเชิญบ้านนั้นมากินข้าวดีกว่า รับรองของขวัญราคาแพงขนาดนี้มา ถ้าไม่โทรไปหาทางนั้นก็คงจะไม่ดี ไว้พรุ่งนี้หนูกลับไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วจะมาเป็นลูกมือให้แม่นะ พูดมากนะแก ไปล้างมือไป เตรียมตัวกินข้าว ค่ะ วันต่อมา เอ๊ะ คุณเศรษฐี คุณให้พ่อบ้านเข้ามาจากโรงพยาบาลเหรอคะ อืม ขอบคุณนะคะ คุณเศรษฐี ขอบคุณผมทำไม แต่ไปจูบลูกชายเนี่ยนะ จูบลูกชายไม่จำเป็นต้องสนใจสถานที่นี่นะ ถ้าจูบคุณในที่สาธารณะมันจะเป็นการอวด ตัวเล็กวันนี้หม่ามี้เลิกงานเร็ว ให้หม่ามี้ไปรับหลังเลิกเรียนดีไหม ครับ แล้วเจอกันนะครับหม่ามี้ ไว้เจอกันจ้าตัวเล็ก ไว้เจอกันนะคะคุณสามี ไว้เจอกันครับ เกือบ3 เดือนแล้วที่ไม่ได้ขับมาทางนี้อยู่ๆก็รู้สึกว่าการที่รถติดน่ารักเป็นพิเศษ ทุกคนจะคิดถึงเราไหมนะ หมอฉินกลับมาแล้วเหรอ อรุณสวัสดิ์ครับหมอฉิน หมอฉินไม่เจอกันนานนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะหมอฉิน อรุณสวัสดิ์ค่ะ อ้าวหมอฉินกลับมาแล้วเหรอ หมอฉิน ค่ะ กลับมาแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับหมอฉิน ทุกคนร่าเริงกันจัง เสี่ยวอาน ฉันกลับ พี่ฉิน เสี่ยวอานลำบากเธอแล้ว พี่ฉินรู้ไหมว่าหลายเดือนที่ผ่านมาฉันคิดถึงพี่มากแค่ไหน ไปอบรมราบรื่นดีไหมคะ ก็โอเค อาจารย์คนนั้นเข้มงวดกว่าหัวหน้าอีก เลยยากหน่อยที่ต้องปรับตัวทำงานกับเขา เจ้าระเปรียบกว่าหัวหน้าหน่อยๆน่ะ <laughs> ฉันจะไปฟ้องหัวหน้า เธอกล้าเหรอ เสี่ยวอัน ฉันไปรายงานตัวที่ฝ่ายบุคคลก่อนนะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะเริ่มงานแล้ว เธอไปเตรียมตัวเถอะ วันนี้พี่ยังมีทำงานอีกเหรอ ทำถึงตอนบ่าย 3น่ะ บ่าย 3แล้วฉันจะไปรับประธานเหอน้อย จริงสิ ช่วงนี้เธอแอบไปมีแฟนโดยที่ฉันไม่รู้หรือเปล่า พี่รู้ได้ยังไง ดูจากท่าทางมาเอาอกเอาใจของเธอฉันก็รู้แล้ว คนนั้นฉันรู้จักไหม เปล่านะคะไม่ใช่ งั้นฉันรู้แล้ว ซงชิวชิงสินะ พี่ฉิน ไม่ล้อเล่นแล้ว ไปละ เชะ ตอนเที่ยงโรงอาหารในโรงพยาบาล ศาสตราจารย์หลินเป็นอะไรไปคะ ทำไมดูผอมลง ช่วงนี้ผมทำงานวิจัยหนักน่ะ ดูท่าอบรมคงจำเป็นอยู่นะ เธอดูไม่เลวเลย ใช่ค่ะ ตอนอบรมเวรรอบดึกน้อย ไม่เยอะเท่าโรงพยาบาลเรา จริงด้วยค่ะศาสตราจารย์หลิน ก่อนหน้านี้ฉันเห็นคุณทำรายงานวิจัยเรื่องการตื่นตัวของสมอง แต่ทำไมไม่เห็นคุณมีชื่ออยู่เลย หืมศาสตราจารย์หลิน ฉันจะไปทวงผลวิจัยคืนมาให้คุณเอง บอกฉันมาค่ะว่าเป็นใคร เรื่องมันผ่านไปแล้ว ฉันไม่ติดใจอะไรแล้วล่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าติดใจหรือไม่ติดใจนะคะ พวกเขาขโมยงานวิจัยคนอื่นแบบนี้มันไม่ได้ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ได้เป็นใหญ่เป็นโตในสายงานนี้ หน้าด้านขนาดที่แย่งผลวิจัยของคนอื่นไปได้ ก็ต้องเก่งระดับหนึ่งนั่นแหละ คนที่ขโมยงานวิจัยคุณไปสำคัญกับคุณมากใช่ไหมคะ ศาสตราจารย์หลิน เหมือนจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่มีอนาคตสดใสอย่างศาสตราจารย์หลินถึงเลือกโรงพยาบาลหยาเต๋อ ตอนนั้นมีโรงพยาบาลหลายแห่งที่ต้องการตัวเขา ใน10โรงพยาบาลจะมี9โรงพยาบาลที่เสนอมา แต่ละที่ก็ดีกว่าโรงพยาบาลหยาเต๋อทั้งนั้น แต่ศาสตราจารย์หลินกลับเลือกโรงพยาบาลหยาเต๋อ ศาสตราจารย์หลิน ถ้าไม่อยากพูดกับฉัน ฉันก็ไม่บังคับหรอกค่ะ แต่เราเป็นเพื่อนกัน ถ้ามีอะไรคุณต้องบอกฉันนะคะ ฉันจะช่วยคุณเต็มที่เลย ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเหอเชียวหยางถึงชอบเธอ เธอมีข้อที่ทั้งดีและสวยมากๆอยู่ในตัว ใครเห็นก็อยากเข้าหาไม่ต้องกลัวว่ารักเธอด้วย ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดเลย แต่ฉันรู้สึกว่าคุณกำลังชมฉันอยู่นะ เธอเนี่ยนะ ครั้งนี้ถือว่าวิจัยไม่สำเร็จก็แล้วกันนะคะ รอบหน้าพยายามวิจัยหัวข้อใหม่ก็พอ แต่ห้ามยกงานให้คนอื่นแล้วนะคะ ฉันดูแล้ว ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรค่ะ เธอคุยกับเพื่อนผู้ชายอย่างสนิทสนมแบบนี้ เธอชี้หยานไม่โกรธเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่คะ เขาจะโกรธทำไม ก็จริงนะ ถ้าเหอเชียหยานไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่น แล้วยังคุยไปหัวเราะไปอย่างมีความสุข เธอจะโกรธหรือเปล่า น่าจะไม่นะคะ ถ้าฉันรู้สึกว่าพวกเขาทำอะไรเกินเลย ฉันจะไปถามว่าเขาเป็นอะไรกับผู้หญิงคนนั้น จะไม่เก็บไว้ในใจคนเดียว คนสัมพันธ์แบบสามีภรรยาไม่เหมือนกับเป็นแฟนกันหรอกค่ะ ถึงจะจดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่ความใกล้ชิดแบบนั้นมันทำให้รู้สึกต่างไปมาก มันสบายใจสุดๆเลย ฉันเข้าใจ มีนา ถ้าถึงได้ทำแบบนั้น ทำเป็นไม่ได้ยินน่าจะดีกว่า 3 ชั่วโมงต่อมา เสี่ยวอัน ฉันไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ล่ะ พี่ฉิน เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ วันนี้พ่อแม่สามีจะมากินข้าวที่บ้าน ต้องรีบไปรับตัวเล็กกลับบ้าน หน้าโรงเรียนประถม มามิ อ้าว ตัวเล็ก สวัสดีครับคุณนะ สวัสดีจ้ะ เสี่ยวหวง คุณนะ ยายผมไม่สบาย แม่ผมไปเฝ้าท่านที่โรงพยาบาล วันนี้ผมไปบ้านคุณนะก่อนได้ไหมครับ แม่ผมจะมารับตอนเย็น เอ๊ะ งั้นหนูเอาเบอร์แม่หนูมาให้น้าหน่อย ขอน้าโทรยืนยันกับเธอก่อน ครับครับ สวัสดีค่ะคุณนายหวง ฉันฉินอีเย่ ผู้ปกครองของเด็กชายเหอเหวยเฟยค่ะ เห็นหวงจิงบอกว่าวันนี้เขาอยากไปอยู่บ้านพวกเราก่อนเหรอคะ คุณนายเหอสวัสดีค่ะ ฉันยังต้องอยู่ที่นี่อีก2 ชั่วโมงครึ่งเลย ยังไงรบกวนคุณดูแลเขาทีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันไปรับ ไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันโทรมาถามให้แน่ใจเฉยๆ เผื่อว่าคุณจะเป็นห่วง ขอบคุณนะคะ คุณนายเหอ ฉันจะรีบไปรับหวงจิงก่อนมื้อเย็นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ที่บ้านทำอาหารไว้รอแล้ว ให้เขากินข้าวก่อนค่อยกลับก็ได้ค่ะ เกรงใจแย่เลย ไว้คุณเสร็จธุระแล้วบอกนะคะ ฉันจะส่งที่อยู่ให้ ค่ะค่ะ รบกวนคุณมากแล้วนะคะ รบกวนคุณเหอแล้ว เกรงใจเกินไปแล้วค่ะ เรียบร้อย พวกเรากลับบ้านกันเถอะ ครับ บายหมา ผมกลัวหมา ให้อย่าให้มันเข้าใกล้ผม มันจะกัดขาผมอ้าย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เชื่อลุนของเราเป็นเด็กดีมาก มันแค่อยากเล่นกับหนูน่ะ ไม่เอา ผมกลัวมันจะกัดผม มันเชื่องมาก ไม่กัดคนหรอก จริงเหรอครับ จริงจ้ะ แต่ผมกลัว คุณพ่อคุณแม่วันนี้พวกเรามีแขกตัวน้อยด้วยค่ะ เป็นเพื่อนของตัวเล็ก อ้าว แสดงว่าสนิทกันแน่เลย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่เหวยเฟยชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้าน หนูน้อย มาให้ย่าดูหน้าหน่อยสิ ไปเร็ว สวัสดีครับคุณย่า สวัสดีจ้ะ หนูชื่ออะไรเอ่ย กี่ขวบแล้ว ห้องครัว พ่อคะพ่อ ให้หนูช่วยอะไรไหม จะหั่นผักทิ้งขยะ ล้างผัก หนูทำได้ทุกอย่างเลย ไม่เป็นไร หนูไปนั่งรอกินกับพวกแม่ๆเถอะ <laughs> คุณพ่อไปเรียนมาจากจินตงฟางเหรอคะ เท่สุดๆไปเลย ก็อยากไปเหมือนกันนะ แต่ฉันอายุเกินแล้ว เขาไม่รับน่ะ ต้องเข้าสังคมบ่อย พอมีเวลาว่างก็อยากอยู่บ้านทำอะไรกินเอง เลยไปจ้างครูมาสอน ตอนนี้ถือว่าพอทำบ้าง เชี่ยวหยานก็เรียนมาตอนนั้นเหรอคะ เขาคงหาอาหารจีนกินที่เมืองนอกไม่ได้ เลยจำใจต้องเรียนน่ะ อยากเห็นหน้าเขาตอนจนมุมจังเลยค่ะ ไว้เขากลับมาหนูก็ลองถามดูสิ เราเป็นผู้หญิงอย่ามาอยู่รมควนในครัว มันเลย ออกไปคุยกับแม่ๆเขาเถอะ เรื่องอาหารให้พวกพ่อจัดการกันเองเถอะ เรื่องงอแงอยู่ตรงนี้ได้แล้ว ไปล้างผลไม้แล้วยกไปให้ทุกคนกินเร็ว ค่ะค่ะ กินผลไม้กันค่ะ ตัวเล็กพาเพื่อนไปล้างมือเร็ว แม่คะแม่คะ กินผลไม้กันค่ะ จ้า กลับมาแล้วเหรอ คุณเศรษฐี ถือถุงอะไรมาด้วยตั้งสองใบ เสื้อผ้ากับกางเกงของตัวเล็ก แล้วก็ขวดนมนมผงของเล่น จุนซานกับตัวเล็กอยู่ข้างล่าง เธอไปรับที ได้ค่ะ ชั้นล่าง น้องสามีทำไมไม่ขึ้นไปพร้อมเชียวหยางล่ะ พี่สะใภ้มีคนคอยจับตาดูพวกพี่อยู่ หืม อย่ามองไปรอบๆค่ะ พี่อย่าแบกยาให้งูตื่น ฉันว่า เธอคงสอดแนมพวกพี่มาหลายวันแล้ว ถึงจะไม่เห็นชัดแต่ฉันรู้สึกว่า คล้ายหยางลั่วเหวยคนที่มากินข้าวที่บ้านครั้งก่อน ว่าไงนะลั่วเหวย คราวก่อนเราเจอลั่วเหวยที่ภัตตาคารในสวน ตอนนั้นลั่วเหวยหนีเรายังกับเห็นงู ตอนนี้เธอมาทำอะไร ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะพี่สะใภ้ บริการดที่พี่รองจ้างมาให้พี่คงรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอแล้ว ขึ้นไปก่อนเถอะค่ะ มีอะไรค่อยว่ากัน ได้ ยุนซานไปล้างมือกินข้าวด้วยกัน ว้าว ฉันอุ้มให้ คุณแม่ ดูสิคะ ตัวเล็กน่ารักไหม ไหนดูสิ หน้ากลมๆ หูเล็กๆ คางสวยๆ แบบนี้ ดูก็รู้ว่าเป็นเด็กวาสนาดี อย่ามัวยืนอยู่เลย รีบไปกินข้าวกันเถอะ ค่ะ